สวัสดีครับรถไฟรางคู่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของวันนี้เราอยู่กันที่ บ้านห้วยเขียนนะครับ แถวเทศบาล แม่กานะครับ หนึ่งห้าหนึ่งนะครับเราอยู่หนึ่งห้าหนึ่ง ยังว่างอีกยาว ให้เราก็จะลง เข็มตอกนะครับ ร้อนนะครับวันนี้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเราแบ็คโฟดูกล้องก่อนแบ็คโฟก่อน
ครับ ร้อนเนี่ย ช่วงนี้หนึ่งห้าหนึ่งนะครับมีเสาอยู่เจ็ดสิบสองต้นสองอบัตเมนนะครับ อบัตเมนปิดหัวท้ายเพื่อรองรับ คานนะครับเรือเกเดอร์ เนี่ยครับเพื่อน ที่ช่วงหน้าน้ำที่ผ่านมานะครับยังหลงเหลือไว้ให้ ดูกันต่างหน้านะครับ พายุสุริพายุอะไร จะมีบางที่เข้ามานะครับ ตรง รถตักดินเลยไปหน่อยก็จะเป็นหนึ่งห้าศูนย์นะครับ หนึ่งห้าศูนย์ก็เป็น สถานี หน้าหมอพะเยา ก็ป๋ามาแล้วนะครับมาเช็ค หนึ่งห้าหนึ่งเสาเจ็ดสิบสองต้นนะครับสองอบัตเมน สภาพขี้เลนก็ หลงเหลือจากช่วงหน้าฝนนะครับที่ผ่านมานี่แหละ นะครับงานแถวนี้ก็เลยชะงักไปนะครับยังเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะเป็นสิบยี่สิบต้นมั้งเนี่ยนะครับเจ็ดสิบสองต้นนะครับ งานเยอะ นะครับเสาเข็มรอ ตอกอยู่ ต้องรอสูบน้ำ ครับอัปเดตทุกวันนะครับรถไฟ ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ นะครับวันนี้เราปิดจ็อบกันที่ บ้านห้วยเขียนเนี่ยนะครับ แถวมอพะเยานี่แหละ ตำบลแม่กานะครับ
ตกเที่ยงเย็นนี้ เที่ยงเย็นนี้
ยายตกใจนะ <laughs> ก็พามา ก่อนจะตอกเข็มนะครับเพื่อนๆเข็มมารออยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ยังเหลืออีกหลายเพียนะครับหลายต้น นะครับหนึ่งห้าหนึ่งเป็นสะพานยก ระดับรถไฟขึ้นนะครับเจ็ดสิบสองต้นนะครับ ไปต่อหนึ่งห้าสองอีก เก้า เก้าสิบสองต้นนะครับ แล้วก็ ห้าสาม ห้าสี่ไปอีกโอ้ยังนะครับค่อยๆเจาะไปนะครับเพื่อน นะครับค่อยๆอัปเดตให้เพื่อนไป ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ อีก สี่ห้า ปีนะครับกว่าจะได้นั่งกันนะครับ ค่อยๆเจาะไปรายละเอียด นะครับเล็กๆน้อยๆ นะครับจะได้มีคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันเยอะๆนะครับ เจาะแต่ละจุดละจุด นะครับวันหนึ่งผมวิ่ง หกเจ็ด งานนะครับเพื่อนๆวิ่งไปเช็ค หกเจ็ด งานนะครับ ก็ลงคลิปบ้างนะครับ เก็บคลิปไว้บ้างนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ ตอนนี้แปดร้อยผู้ติดตามกว่าๆแล้วนะครับใกล้ถึงพันละใกล้ถึงความจริงแล้ว นะครับถ้าถึงพันเมื่อไหร่ก็น่าจะมี อะไรจดหมายจาก YouTube แต่มันก็ต้อง เวลาเข้าชมเนี่ยนะครับ เวลาเข้าชมเท่าไหร่ สี่พัน ชั่วโมง นะครับอีกนานนะครับ ผมเพิ่งได้ไปร้อย ร้อยชั่วโมง <laughs> สี่พัน อีกอีกไกลนะครับ เพื่อนๆช่วยเข้ามาชมหน่อยนะครับ ขอร้องละนะครับ นะครับช่องช่องใหม่นะครับหัดทำคลิป วันนี้เราปิดจ็อบกันที่เนี่ยนะครับ ครับ หนึ่งห้าหนึ่งนะครับหนึ่งห้าหนึ่ง อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับเสาเจ็ด สิบสองต้นนะครับ เสร็จแล้ววันเสร็จร้อนนะครับวันนี้เพื่อนๆไปก่อนนะครับโชคดีมีสุขสวัสดีครับ
เอา refresh ไอ้ปัจจุบัน